ไป รถอีแท็กสิมามาทางนี้บ่พัง
อันนี้มันเป็น แม่นบอกเขาเจ้าปั่นข้าวเขาเจ้ามาทางนี้แหละเพราะว่า
โอ้
มันเป็นทางรถเก่าเลยนี่
อืมครับ มันเป็นทางรถเก่านะครับ
ฮอดฤดูปั่นข้าวเขาเจ้าเฮ็ดสวน ผักสวนหยังอยู่แคมป์ห้วยเขาเจ้าก็มาทางนี้แหละ
อืม
เราบ่ได้มาโดนแล้วกัน
บรรยากาศดีดี เนาะ
ตั้งแต่ไปเฮ็ดเวียกไปหาเงินก็บ่ได้มาทางนี้เลย เพิ่งมาวันนี้แหละ
บรรยากาศดี
ก็เลยอยากมา มาเบิ่ง
อืม ครับ มาได้เกี่ยวเขา แล้วไป เกี่ยวเขาแล้วไปเนาะ
มามาแล้ว
ว่าได้หยังได้หยัง
แล้วก่อน
โอ้ได้กิน อืม
หอย
โอ้ได้หอย
อืม
ครับถามชาวบ้านนะครับ เพิ่นมาแต่เกี่ยวของยังบ่แล้วครับ บางคนก็ เขาขึ้นเล่าแล้วนะครับพี่น้อง แต่บางคนก็ยังบ่แล้ว มื้อนั้นผมมาผู้เดียวมื้อนี้เพิ่นอยากมานำว่าซั่น
บ่เห็นมาโดนแล้วก็เลยอยากมา
โอ้บอกว่าอยากให้มาครับพี่น้อง
คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ
<laughs> คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆครับ มาส่งน้ำอีพอครับยามมื้อแลง บรรยากาศดีดี มื้อเช้าผมก็ไปหา งัว มื้อแลงก็ย่างมานาครับพี่น้อง
บอกมาสิจ่อยวันนี้บ่
<laughs> มา คันมาอยู่นาฮีจัก เดือนหนึงนี่ได้การเลยครับพี่น้อง จอยก็บอกไงล่ะผม <laughs> ต้องฝากมามาอยู่จักเดือนมาอ้อยมาก็มาตัวสนุก
จ่อยแน่นอน
นอนนอนหลับ นอนหลับสบายครับพี่น้อง แต่ว่ากำลังกาย อยู่ดีกินแซ่บครับแม่เฒ่าเลี้ยงดี อยากได้กินหยังก็กินครับแม่เฒ่า พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอาใจ ผู้ใดผู้เพชรมาอยู่
อืม อืม
คือว่าคนจ้างคน
เยอะคนหลายอยู่
โอ้ยคนเราฟังนะครับ เถียงนาน้อยคอยรัก โอ้ ให้นี่เพิ่นดำเอาเบิดเลยตัวนี้พัง
อ๋อ
อันนั้นเป็นหน้าเพิ่นเนาะ
อืม
ครับ สิพาไปเบิ่ง กองเขาน้องผางนะครับ อันนี้เป็นหน้าทงไต่ มื้ออื่นเราก็สิกลับ ไทยแล้วนะครับ เรามาอยู่หลายมือแล้ว หาหกมือแล้ว โอ้สอนมาเขาครับพี่น้องแดงจึ้งๆอยู่ ป้าดเถอะ สอนมาเขาเนาะ
อืม
ป๊าดตัว
สวยมาก
แดงจึ้งครึ่งเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
หน้างามคือคนเด้หน้า หน้าพี่น้อง เซี่ยว สี่ให้พี่น้องมันก็ ลูกโป่ เจ๋วครับพี่น้องนี่คือ ผลลัพธ์นะครับ ส่วนหนึ่งก็มี เขาได้ผมมาดำแล้วน้องหาง
อืม
เขาหน้าไอ้ดำขวาใหญ่เด้
แม่น
<laughs> น้องหางว่าแม่นนะครับ
ย้องย้องตัวเองไปนำแหละ
นะครับย่องเจ้าของครับ <laughs> น้องผางคือสีคิวอะล่ะ
อยู่แรง
คิวแห้งแล้วนั่น เขา สวรรค์มาเก่าครับพี่น้อง ถือว่าคุ้มค่าการลงทุนอยู่นะครับ
ปีกายนี้พ่อเฮ็ดสองวา ปีนี้สามวาปลาย
พุ่นน่ะ ป้า
ยังนาให้ใหญ่อีกให้หนึ่งน่าจะสวดอยู่อะ
ตัว พุ่นน่ะ
เพราะว่าปีกายนี่เฮ็ดสองวาเดะแต่ปีนี้เราเฮ็ดสามวา
เบิ่งนะครับพี่น้อง
พ่อเห็นมันก็ยังเก็บมาบ่เบิดเลย
มันย้อนได้ลูกเขย
คนไทยเนาะ
คนไทยลูกเขยลูกเขยมาดำหน้าซอยเป็นจังซี่ล่ะ
นี่ปีกายนี่เฮ็ดสองวาแล้วอะ
ครับแม่น
สองวาก็น่าจะประมาณนี้
เรื่องว่าสำวันนี้นะ
ประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้
เออตัวพี่น้อง
ตอนนี้สามวาปลาย
ปีนี้เฮ็ดสามมา เนาะ
ปีนี้สามวา
บ่นับหน้าทุ่งเหนือเลยครับพี่น้อง ได้หลายครับปีนี้
หน้าทุ่งเหนือก็สองวาปลาย
ป๊าดตัว มื้อนี้นะปีนี้นะครับ ลูกสาวหน่อยก็มาเกี่ยวซอยนะครับคำนาง
อืม
เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็ไป เกี่ยวข้าวซอย ย่าเพิ่นนะครับ ผมกับน้องพังก็ อยู่บ้านนะครับเฮ็ดกับรอเฮ็ดกับข้าวให้อีพ่ออีแม่นะครับ มื้อเช้านี่ก็ไป เบิ่งงัวครับแต่บ่เห็นดอก โอ้สะออนกองเขาครับพี่น้อง ซึ่งว่าอีพ่อแล้วก็เอาแนวมาคุ้มไว้แม่นบ่พัง
อืมตอนแลงแบบเมื่อก็เอาผ้าผูกไว้
อีพ่อแล้วเอาสิเอาแนวมาคุ้มไว้นะครับ ไปเฮา เข้ากะ สิย่างกลับแล้วเนาะไป
แม่น
ย่างกลับแล้วนะครับพี่น้อง
มาทางนี้
ไป เกิดสิฟ้า พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศสองฝั่งข้างทางกันนะครับ บรรยากาศมันนอกมันหน้านะครับ มาทุกครั้งนี่ประทับใจนะครับพี่น้อง ประทับใจไทบ้านนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ญาติพี่น้องน้องคำผางนะครับ บ่เพิ่นบ่ขาดตกบกพร่องเลยนะครับ มีแกงหน่อไม้ก็กินแกงหน่อไม้แหละครับพี่น้อง มีปลากินปลา เพิ่นกินง่ายๆครับ ส่วนมากบ่ค่อยได้ซื้อนะครับ ส่วนมากสิหาเอา ของจากธรรมศาสตร์นะครับ ยกเว้นแป้งนัวนะครับหรือผงชูรส กับเกลือน้ำปลานี่แหละ ที่ได้ซื้อ คุณแม่อู้บรรยากาศ ดีครับอีหลีเลย ในบรรยากาศคนละรูปแบบนะโอ้ยพอเราไป ทุกปีพอเราไปนอนในสวยหน้า อันเราขันครับ
บางทีก็นอนอยู่นี่
นี่
นอนแต่บางทีก็นอนอยู่ที่ มีเถียงใหญ่
อืม ฟังฝุ่นมันก็สีเขานะครับพี่น้อง สีเขา หน้าทุ่งนี่ใส่ข้าวเจ้าบ่ ครับเดี๋ยวพี่ ครับเลยแม่ อีแม่เราบอกกลับบ้านนะครับอีแม่ ถ้าอยากมันคำ ผมก็สิ
เออ
กลับแล้วนะครับ
นาทุ่งนี้ปีนาทุ่งนี้ปีปีแต่เก่ามันล้มดิ
เนี่ย โอ
แม่น้ แต่ปีหน้ามันล้มเลย
ครับ ตะกี้ลมมาติ
แม่น
อีพอแล้วปั่นขึ้นบ่นี่
เขาเจ้าปั้นดิ
ปั่นเอาหน้าหน้าหน้าเพิ่นบ่
แม่น
โอ้ เผ็ด
บรรยากาศโคตรดีเลย
บรรยากาศโคตรดีเลยคุณ บรรยากาศธรรมศาสตร์นะครับพี่น้อง สุด ที่บรรยายนะครับ ผมก็คือเป็นคน โชคดีนะครับที่ได้มาเป็นเขยบ้านนาฮีนะครับบ่นึกบ่ฝันนะครับพี่น้องว่าสิได้มาเป็นเขยอยู่นี่ เป็นเรื่อง พรหมลิขิตครับ ที่แรกก็ว่าสิมาถ่าย คอนเทนต์ลง YouTube ลงเพจนะครับ เอาไปเอามาได้ฮอดเมียอยู่นี่นะครับ จาก